ผมจะพามาดูความลับเพนท์เฮาส์ซึ่งอันหนึงจะเป็นหลังฟรี ซึ่งอันหนึงจะเป็นหลังเติมใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะมีตู้เซฟหรือเปล่านะถ้าใครชอบเกี่ยวกับการอัปเดตเพนท์เฮาส์เกี่ยวกับบ้านศิลปะของเรานี่ก็คอมเมนต์บอกผมได้แต่อย่าลืมกดไลค์ด้วย อันแรกจะเป็นห้องฟรีนะท่านผู้ชมซึ่งมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ spawn ได้เฉพาะจุดที่6นะ หรือถ้าใครมี game pass ก็จุดที่7นี่ก็ได้นี่จุดนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังแรกกันเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้โอ้โหโคตรเยอะแล้วผมก็ได้พูดไปแล้วใช่ไหมในคลิปก่อน นี่มันก็จะมีแบบกล่อง prop แบบเกี่ยวกับงานศิลปะสามารถแบบเอามาติดตั้งได้ด้วยเห็นไหมนี่ เยอะแยะมากมายใครอยากตกแต่งบ้านตัวเองนะ แบบอย่างเช่นผมจะคำว่า Brookhaven มาติดตั้งตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหมข้างกำแพงนี่ เติมแต่งเข้าไป อันนี้ก็จะตกแต่งแบบเข้ามาแล้วก็จะเจอกับโซน อันนี้ผมจะพูดเป็นทีละโซนนะ อันนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นนะนี่สามารถหยิบสเปรย์มาฉีดได้ด้วย นี่ก็จะมีโซนนั่งเล่นมี อะไรต่างๆนี่สามารถเปลี่ยนท่าทางในการฉีดเปลี่ยนสีในการฉีดสเปรย์อะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะมากมาย ฉีดคู่ไปเลย โอ้ไม่ฉันทำเองเหรอเนี่ย มาเพ้อเจ้ออะไรอยู่วะเนี่ย ก็จะตกแต่งด้วยแบบมีแต่ สมุดเกี่ยวกับน่าจะเอาไว้วาดรูปหรือเปล่าวะมีสีมีอะไรเยอะแยะมีที่นั่ง ดูรูปที่ฉันวาดสิไม่ใช่ละ ด้านนี้ก็จะเป็นที่วาดรูปที่วาดรูปนี่ผมนึกว่ามันวาดเสร็จแล้วมันจะให้เห็นรูปได้เว้ยมันไม่ใช่เว้ยท่านผู้ชม อันนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนี่เหมือนฉันจะวาดรูปอะไรแบบต้นไม้ก็ได้แบบ ไหนผมลองมาวาดรูปโชว์ท่านผู้ชมดิผมนี่ฝีมือไม่ธรรมดานะบอกเลย กากมาก ต้นไม้นะอันนี้เป็นใบไม้อะไรกันที่เขียวเราสามารถเลือกสีได้ อันนี้น่าจะรู้อันนี้ระบบเก่าละ ระบายสีต้นไม้กับดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกอะไรไม่รู้ดอกกุหลาบแล้วกันนี่รูปหัวใจ แต่เธอไม่มีใจ พอเราลุกออกมา รูปมันไม่เห็นเวรกรรมแล้วพอเราไปนั่งใหม่รูปก็หาย นี่มันอะไรกันเสียดายเลยที่ฉันวาดมาเมื่อกี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระเบียงนะท่านผู้ชมตามสเต็ประเบียงที่เอาไว้ดูลมชมวิวนะก่อนจะไปดูความลับผมก็จะพาเดินดูห้องก่อนนะผมก็ยังดูไม่ทั่วเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะเว้ย สามารถนั่งชิวๆดูทีวีได้เปิดทีวีได้ปะ รายการ Brookhaven แมวน้อย ก็จะมีรูปศิลปะอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมสิ่งที่เราจะหาความลับได้ก็คือเราต้องเอาถุงนอนมา <laughs> นี่ไงถุงนอน นี่รูปศิลปะถุงนอนสอดไหนดีวะแถวนี้มีความลับปะหาดูดิ มีอะไร เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ นี่มันจะเห็นโลงอะไรสักอย่าง เดี๋ยวมันมาอยู่นี่ได้ไงมันคืออะไร อ๋อรู้ละ มันอยู่ใต้โบสถ์เวรกรรม มันน่าจะคนละอัน <laughs> เอ้าห้องนี้อยู่ใต้โบสถ์เหรอ อ๋อมันจะทะลุใต้ว่ะโอ้ ไม่รู้เรื่องเลยผมก็นึกว่ามันเป็นความลับเกี่ยวกับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะท่านผู้ชมก็จะมีงานศิลปะอะไรต่างๆแบบมีรูปวงรูปวาดนี่ โอ้เป็นลาย10รูปกันเลยทีเดียวที่นอนก็สามารถนอนได้2คนนะ หรือความลับมันจะอยู่แถวห้องน้ำป่าวะ อันนี้มันเป็นระเบียงเออว่ะเดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นที่โบกปูนขึ้นมา อ้าว เป็นกระจกเหรอ ผมก็นึกว่ามันจะเป็นกำแพงอะไรตรงเนี้ย นึกว่าเป็นช่องที่แบบเราจะมาหาตู้เซฟได้อะไรประมาณนั้นมันไม่ใช่นี่หว่า หลังแรกเราจะรอดปะเนี่ยโอ้ไม่กอดหาความลับเราเนี่ย ตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ย ลูกข้างหลังไปได้ไหม เอ้า โดดมาตรงนี้ก็เป็นกระจกอีกแล้ว ไอ้ผมจะกระโดดไปออบบี้ท่านผู้ชมผมจะไปนู่น1 2ไม่ถึงเวรกรรม วาบกลับ แล้วมันจะอยู่ไหนวะตู้เซฟวะอยู่ในห้องน้ำมีไปอยู่ข้างบนเงี้ย โอ้ห้องน้ำก็เป็นงานศิลปะอะไรเต็มเลยท่านผู้ชม ไอ้วาดรูปกีตาร์เหมือนจังอ่ะนึกว่ารูปถ่าย <laughs> นี่มีอะไรวะเปิดปิดไฟ เปิดปิดไฟแต่เธออย่าปิดใจก็พอโอ้ไม่กอดเปิดปิดไฟอันนี้มันจะเป็นไฟห้อง ตู้เซฟอยู่ไหนนะอยู่ในตู้เย็นมีอะไร ตู้เย็นมีของในสมองก็มีแต่เธอเจ็บจี๊ดอันนี้คำคมของคนดูเขาบอกมา <laughs> มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีอะไรแต่ผมจะติดรูปศิลปะเล่นนะเนี่ยบ้านผมจะเละเทะไปเลยนะ ติดตรงนี้ก็ได้ love นี่ผมเห็นมันว่างไง คำว่า Roblox ติดนี่ได้ปะโอ้โหเต็มบ้านเลยเป็นคำเอาออกดีกว่า จะอยู่ไหนวะตู้เซฟวะพวกแก แต่หลังนี้มีชั้นเดียวนะอันนี้เป็นห้องครัวห้องครัวมีตู้ไมโครเวฟ เดินไปเดินมานี่ผมหานะพยายามแบบ จะหาให้มันเจอท่านผู้ชมตู้เซฟ เฮ้ยเลยอยู่หลังตรงนี้ปะวะ ตรงนี้มีปะ เฮ้ยนี่ไงผมเจอตู้เซฟแล้ว
Wow.
อยู่หลังห้องนอนท่านผู้ชม แล้วก็มีกระถาง อ๋อกระถางตรงนี้มันกดเข้ามานี่ได้ ตรงนี้เป็นประตูดูดิ ถ้าเราจะเข้าตรงนี้เรากดตรงนี้ไม่ได้กดกล้วย กดกล้วยก็ไม่ได้ อ๋อจะเข้าตู้เซฟกดนี่ โอเคท่านผู้ชมจะเข้าตู้เซฟกดนี่แล้วก็เดินเข้ามาเลย แล้วก็จะเจอกับตู้เซฟเห็นไหม เออว่าเจอตู้เซฟแล้วเออว่า นี่ก็ลองมาเรียกดูกันได้เอาแล้วตรงนี้มันจะทะลุไปไหนวะไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นโรงอยู่โบสถ์ไม่เกี่ยว อ๋อมันจะอยู่ระหว่างตู้ตรงนี้แล้วมันก็จะทะลุเข้ามาแล้วมันก็จะเจอกับเซฟ เออว่าฉันหาไม่เจอได้ไงวะเนี่ยเจอแล้ว ปิดเซฟไปซะ เออวะเออวะ ถ้าจะออกก็กดต้นไม้ต้นไม้แล้วก็กดออกไปเอ้ยได้แล้วตู้เซฟเวรกรรม ว่าจะเจอหาตั้งนาน มาตกแต่งอะไรเล่นอีกดีป่ะวะ เนี่ยสัญลักษณ์ในเอเจนซี่นะท่านผู้ชมแบบมันเป็น VIP นะเห็นไหมสัญลักษณ์กันเนี่ย จะติดไว้ส่วนไหนของบ้านเดียวปะ ติดไว้ตรงนี้ได้ปะ <laughs> สวยดี แบบสีเลอะอะไรบ้างก็ได้แบบเราเล่นงานศิลปะเงี้ย นี่เห็นไหม อันนี้ผมพูดถึงในแบบที่ใครยังไม่ได้มาเล่นนะพูดนอกเรื่องแป๊บนึง นี่สามารถใส่ได้กรอบรูปอะไรแบบอยากติดตั้งก็มาติดได้ นี่เห็นไหม รูปอะไรต่างๆ ติดเข้าไป ในบ้านเราก็จะดูมีอะไรขึ้นอันนี้เป็นสำหรับหลังฟรีนะท่านผู้ชม เป็นเฮาส์ฟรีของเรานั่นเอง มีอะไรอีกปะวะ ไม่น่ามี แต่ไม่มียานพาหนะนะหรือผมจะลองมาแต่งรถเกี่ยวกับอันนั้นดีปะวะ เกี่ยวกับแบบ งานศิลปะเงี้ยเพราะว่าของศิลปะในกล่อง prop มันสามารถเอามาติดตั้งอะไรบางได้ ทำรถเป็นหน้าสีเลอะ นี่อ้าว สีมันจมเป็นกำใส่หลังคาได้ปะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ได้มาตรงนี้ โอ้สีเลอะรถ ใส่อะไรดีอีกวะ ท่านผู้ชมผมรู้แล้ว เอารถตู้คอนเทนเนอร์ท่านผู้ชมมาตกแต่งว่ะ นี่ได้ปะได้ปะ ได้ปะได้ปะ วางดี เอามันไปวางไหนอ่ะ เอาตกแต่งตรงไหนอ่ะ เอามันไม่ตกแต่งให้ เอามาวางตรงนี้ได้เฉย แต่มาตกแต่งตรงนี้ไม่ได้ เอานี่ไง แบบไหนวะ <laughs> ตกแต่งรถไม่ได้เวรกรรม ลบไปซะ แล้วอันนี้ผมมาลอยอยู่นี่ได้ไงวะ เอาออกแล้ว แนวไหนมาเนี่ยแต่ท่านผู้ชมก็ถือว่าหลังนี้ก็ถือว่ามีตู้เซฟนะแล้วก็หาไม่ยากนะมันหลังไม่กว้างมากก็ถือว่าเป็นบ้านฟรีที่แบบแนวศิลปะนะใครชอบวิชาศิลปะใครชอบการวาดรูปหรืออะไรก็สามารถมาเล่นดูก็ได้มา spawn ดูก็ได้ spawn ได้เฉพาะจุดที่6นะ สำหรับอันนี้เดี๋ยวอีกหลังผมพาหามาก็ถือว่าเจอตู้เซฟละ มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปเร็วไปเร็วโอ้ไม่ฉันเจอตู้เซฟแล้วนี่ โอเคไปเร็วไปเร็ว